สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะวันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะประจำเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะจะเป็นการดูดวงในราศีมีนนะคะใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะหมอนิ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะจะเป็นการดูดวงในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะคะหรือไพ่บอกเตือนอะไรบ้างนะคะขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะอันดับแรกขอให้คนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะอธิษฐานจิตชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดทุกครั้งก่อนเปิดไพ่กับหมอนิ่มนะคะไพ่ของหมอไม่เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะขอให้คุณรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะเรามาดูกันเลยอธิษฐานจิตทำสมาธิเรียบร้อยหมอขออนุญาตดึงดูดพลังงานของไพ่นะคะขึ้นมาเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคะสำหรับชาวราศีมีนขอให้ไพ่ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะเรามาดูกันเลยค่ะเรื่องการงานการเงินสุขภาพความรักโชคลาภหรือไพ่อยากเตือนอะไรขอให้ดึงดูดแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะเรามาดูกันเลยค่ะ โอเค เรื่องการงานนะคะในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้างโอ้ไพ่ค่อนข้างขึ้นมาสวยเลยนะคะ เรื่องการงานถ้าเกิดใครที่ทำงานในด้านของสายข้าราชการนะคะสายลับความลับอะไรต่างๆนะคะลองระวังการโดนเพื่อนหักหลังแทงข้างหลังหรือว่าธุรกิจกิจการที่เราทำอยู่แม้กระทั่งการทำงานห้างร้านบริษัทต่างๆก็ได้สิ่งที่หมอบอกระบบการทำงานนะคะที่จะต้องใช้ความลับหรือเก็บข้อมูลความลับของลูกค้าอย่างเงี้ยคุณต้องห้ามนำไปเล่าหรือว่าไปไปบอกต่อใครเพราะบางทีมันอาจจะทำให้ความอ่าความลับรั่วไหลข้อมูลรั่วไหลก็ได้นะคะหรือว่าแผนที่เราเตรียมที่จะสร้างวางแผนงานการงานโครงสร้างต่างๆเนี่ยอาจจะโดนคู่แข่งแย่งชิงไปได้หรือว่าใช้เอาความคิดของเราไปดัดแปลงหรือนำเสนอผลงานก่อนหน้าเรานะคะต้องระวังไว้นิดนึงเพราะว่าคำพูดคำคนเนี่ยน่ากลัวสุดนะคะในไพ่วันนี้ที่ขึ้นมาเตือนแล้วก็บางทีเพื่อนคนที่ทำงานร่วมกันหรือว่าในสายงานกลุ่มงานเดียวกันนะคะบางทีเราก็อาจจะไว้ใจใครไม่ได้นอกจากตัวคุณเองนะสิ่งที่หมอบอกค่ะเก็บ ความลับข้อมูลการบันทึกลงอะไรต่างๆนะคะในเรื่องคอมพิวเตอร์ไมโครชิปต่างๆก็ต้องระวังนิดนึงนะคะบางทีมันอาจจะมีการรั่วไหลได้นะคะบางทีเราพูดอะไรบางอย่างที่แบบว่าพูดเล่นพูดจริงอย่างเงี้ยเขาคนที่ตีแผ่ความรู้หรือคนที่ตีแผ่สารออกไปสื่อกับอีกคนนึงเขาอาจจะเข้าใจผิดได้ก็ต้องระวังในด้านนี้ด้วยนะคะสิ่งที่หมอบอกนะคะด้านการค้าขายธุรกิจกิจการในช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะดีแต่อาจจะมีคู่แข่งเป็นเรื่องปกติเพราะว่าในสายงานเราจะทำงานในรูปแบบที่ไม่มีคู่แข่งเลยเป็นไปไม่ได้นะคะมันก็จะทำให้เรามีการเติบโต เรียนรู้ศักยภาพตัวเองมากขึ้นหรือบางคนอาจจะเรียนรู้หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการที่เราทำงานนะคะเทคนิคกิจการอะไรมากขึ้นก็จะนำผลมาสู่ผลพวงที่ดีในธุรกิจการงานการต่อยอดได้ดีเช่นกันนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะมาดูในด้านของ อ่าโอเคมาดูในด้านของครอบครัวนะคะสุขอ่าครอบครัวคนที่อยู่ในครอบครัวในเดือนนี้ไม่เป็นสามีภรรยาอาจจะสุขภาพค่อนข้างจะอ่อนแอนิดนึงนะคะหรือเจ็บป่วยบ่อยลูกหลานก็ได้ต้องระวังไว้นิดนึงในช่วงนี้นะคะดูแลปฏิบัติกันให้ดีนิดนึงแต่สามีภรรยาก็อาจจะต้องดูแลปฏิบัตินิดนึงหรือบางคนบางกรณีอาจจะมีโรคประจำตัวอยู่แล้วในช่วงการรักษาก็ช่วงนี้ก็อย่าทิ้งห่างเขานะคะเรื่องการ อาหารการกินเรื่องยาดูแล safe ใกล้ชิดนิดนึงนะสิ่งที่หมอบอกบางทีอาจจะต้องมีการฉุกละหุกฉุกเฉินไปหาหมอยามดึกยามวิกาลก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกหรือเตือนนะช่วยดูแลคู่ชีวิตครอบครัวกันให้ดีนิดนึงในช่วงนี้ค่ะอย่าปล่อยปละละเลยทำงานหักโหมมากเกินไปจนลืมดูแลตัวเองด้วยเช่นกันนะมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนใครที่เลิกลากับคนเก่าไปแล้วเดี๋ยวรักๆเลิกๆกลับมาเนี่ยหมอมองว่ามันก็ยังทิ้งกันไม่ได้ยังคาราคาซังอยู่บางทีมันก็แบบเหมือนว่าปากไม่ตรงกับใจค่ะเหมือนโกรธงอนไม่พอใจกันพอเขาดีเขาง้อหน่อยก็กลับมาปรับความเข้าใจกันได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีตัวคุณเองอาจจะเป็นความรู้สึกที่คิดมากคิดเยอะนะคะหรือยังยังย้ำคิดย้ำทำอยู่พอกลับมาอาจจะมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกันได้ก็ต้องระวังในช่วงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเป็นลิ้นกับฟันนะคะกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติแต่ถ้าเกิดยังรู้สึกว่าหนูไม่สบายใจที่มีเขาก็ลองอยู่คนเดียวโสดสวยๆหล่อๆเลยหล่อๆสวยๆกันอยู่สักพักนึงน่าจะดีกว่าค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะคะคนที่โสดสนิทอาจจะมีคู่หรือไปขอพรจากพระแม่ลักษมีนะคะพระแม่ ทุกพระองค์รวมถึงไปขอพรจากพระพิฆเนศในเรื่องของการทำมาหากินธุรกิจกิจการให้เจริญก้าวหน้าในเดือนนี้การการที่คุณขอพรในด้านความรักคุณมีโอกาสจะเจอคู่ที่แบบเหมือนพลังงานของจักรวาลส่งมาให้เป็นคู่ที่ดีหรือว่าสัญชาตญาณการพร้อมที่จะมีคู่ของเราเกิดขึ้นก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือมีเซนส์นะคะอาจจะมีการแต่งงานการ booking หรือการการที่จะแบบแต่งงานในในปีนี้ในเดือนนี้ก็ได้สิ่งที่หมอบอกมันมีเกณฑ์ที่วางแผนกันไว้แล้วสำหรับคนโสดที่เจอคู่ที่ใช่แล้วนะคะเพราะว่ามองว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขา เอ็นดูเราทั้งคู่นะคะอาจจะเป็นรักที่แบบว่าใช้เวลาเยียวยาดูใจกันมาแล้วเข้าใจตกลงอยู่ร่วมกินกันก็ได้โดยที่แบบว่าจดทะเบียนสมรสอย่างเดียวไม่ต้องแต่งก็ได้หรือบางคนบางกรณีอาจจะผูกข้อมือเงียบๆผู้หลักผู้ใหญ่รู้หรือว่าไปถ่ายรูป wedding pre-wedding เฉยๆก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกเพราะมีเกณฑ์ที่มีความการสละโสดนะคะของชาวราศีมีนเนาะการสละโสดการแต่งงานแบบว่าตั้งโปรแกรมไว้แล้วก็ได้สิ่งที่หมอบอกหรือมีแผนไว้นะคะเป็นคู่ที่เหมาะสมศีลเสมอกันนะคะสิ่งที่หมอพูดเนาะเป็นพลังงานด้านที่ดีค่ะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะเชื่อมโยงแบบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาวต่างชาติก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะอ่ะมาดูในด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายหมอต้องเตือนนะคะระวังเกี่ยวกับระบบท้องผูกนะคะทานอาหารไม่ย่อยกรดเกินในกระเพาะอาหารนะคะสิ่งที่หมอเห็นหรือเตือนหรือบางทีการปวดเมื่อยช่วงต้นคอคอบ่าไหล่หรือการปวดเมื่อยทั้งตัวถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านออฟฟิศนะคะหรือความเครียดเยอะก็ต้องระวังออฟฟิศซินโดรมนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้วเกี่ยวกับระบบผิวหนังการแห้งกร้านอะไรเงี้ยทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ทาอะไรครีมที่มันบำรุงผิววิตามินอะไรเงี้ยเยอะๆนะคะสิ่งที่หมอบอกเนาะหาทานเสริมอาหารเสริมได้จะดีค่ะมาดูในด้านของการอ่า ในด้านการปฏิบัติการทำบุญสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับบ้านก็จะดีนะคะเพราะว่าเราอาจจะแบบคู่ที่ปฏิบัติกันทั้งคู่ทั้งสามีภรรยาสวดมนต์กันทั้งคู่ถ้าเกิดการทำบุญจริงๆนะคะหมอเน้นย้ำว่าทำบุญลงศพพาห่อศพจะดีกับคุณสำหรับชาวราศีมีนนะคะแต่ถามว่าถ้าเกิดทำบุญกับน้องหมาน้องแมวก็ได้เช่นกันนะคะหมอไม่ได้ว่าเนาะแล้วแต่เอาความสะดวกเราที่เรารู้สึกทำแล้วสบายใจสะดวกใจหรือบางคนบอกว่าหมอคะหมอนิ่มหนูไม่สะดวกที่จะไปทำบุญนอกบ้านคุณสวดมนต์ไหว้พระอยู่ในบ้านหรือทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่คุณก็เป็นการทำบุญที่เป็นกุศลแบบแรงกล้าและสิ่งที่หมอบอกนะคะพรของแม่เนี่ยพ่อแม่ประเสริฐสุดนะคะสิ่งที่หมอบอกแล้วก็ในเดือนนี้สิ่งที่หมอบอกหรือต้องเตือนระวังก็คือระวังความลับรั่วไหลนะคะหรือสิ่งที่เราเชื่อว่าเพื่อนเราหรือมิตรเราดีอาจจะเป็นมิตรที่เป็นศัตรูในอนาคตก็ได้ให้ระวังไว้นิดนึงนะคะสิ่งที่หมอเตือนเนาะบอกกล่าวประมาณนี้ค่ะสวดมนต์ไหว้พระอยู่บ้านได้ค่ะดีแล้วก็ โชคลาภนะคะอาจจะได้มาจากการที่เรา ได้มาจากคู่ครองคนรักนะคะหรือว่าเขามาขอแต่งงานเนี่ยก็เป็นโชคลาภละค่ะก็เหมือนเป็น double โชคลาภอะค่ะได้ค่าสินสอดทองมั่นเนาะลักษณะประมาณนั้นหรือบางคนบางกรณีสวดมนต์ทำบุญนะคะขอพรในสิ่งที่เราขอไว้ให้หน้าที่การงานดีธุรกิจกิจการดีก็เป็นพรอันนี้อันประเสริฐก็จะเป็นโชคลาภจากพระในบ้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมอบให้ก็ได้นะคะสิ่งที่หมอบอกก็เหมือนมีโชคมีลาภไปในตัวนะคะถ้าเกิดอยากจะซื้อจริงๆก็ซื้อได้ค่ะแต่ก็ซื้อแบบซื้อจากสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้สิ่งที่หมอบอกนะคะเม้นรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะวันนี้ถ้าเกิดคุณรู้สึกไม่สบายใจกังวลใจในเรื่องใดก็สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิอยู่ที่บ้านก็ดีที่สุดเจอคู่ที่ดีถ้าเกิดเหมาะพร้อมกันที่จะจดทะเบียนสมรสแต่งงานก็หมอเห็นสมควรด้วยก็ดีกับตัวคุณค่ะเพราะมันเป็นความคิดในจิตใต้สำนึกระหว่างเราทั้งคู่นะคะในช่วงเดือนนี้สิ่งที่หมอบอกอะไรที่มันดีๆกำลังจะเกิดขึ้นก็ขอให้สมหวังสำเร็จสมปรารถนานะคะหรือบางคนบางกรณีไม่รู้จะซื้อเลขอะไรก็เอาเลขไพ่ของหมอสวยๆเนี่ยไปซื้อก็ได้ค่ะสิ่งที่หมอบอกอาจจะมีโชคได้เนาะอ่ะเม้นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะใครที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้สำหรับชาวราศีมีนนะคะหมอนิ่มเป็นกำลังใจขอให้คุณนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอสำเร็จสมปรารถนานะคะหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดภาระหนี้สินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์โลกปัจจุบันนะคะ ขอให้เจอคู่ที่ดีศีลเสมอกันเข้ามาได้สวมแหวนแต่งงานจดทะเบียนสมรสถูกต้องตามกฎหมายทั้งไทยและต่างประเทศเลยนะคะหมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ